สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง stats กับกิจกรรมพวกรางวัลต่างๆ ที่เราใส่ไปใน profile ตอนสมัครเข้ามหาลัยนะคะ เพราะว่าก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลย แล้วก็อยากจะให้ไปเป็นข้อมูลก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับ advisor ของเราด้วยค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่เราก็จะพยายามพูดให้มันครอบคลุมที่สุดเนาะ ก็วันนี้อ่ะเราไม่มีแว่น แล้วเราก็เลยต้องดูโพยแบบใกล้ๆนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าโพยใน iPad โผล่ขึ้นมาก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค อย่างแรกเลยก็คือ stats พวกคะแนนสอบแล้วก็เกรดของเราเนาะ stat อันแรกก็คือคะแนน SAT เราได้ 1,560 แล้วก็เราก็สอบ SAT subject ด้วย3วิชาคือ Math 2 เคมีแล้วก็ Bio ค่ะ Math 2 กับเคมีเราได้ 800 แล้วก็ Bio เราได้ 790 แล้วก็สำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติ international students ก็คือคนที่ไม่มีสัญชาติอเมริกาจะต้องสอบ TOEFL IBT ด้วย เราก็ไปสอบ TOEFL IBT ได้ 114 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น GPA นะคะ เราก็ขอเกริ่นก่อนว่า High School ของอเมริกาเขาจะนับตั้งแต่ม .3 ถึงม .6 เนาะ จะเป็น 4 ปี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยื่นเกรดตั้งแต่ม .3 ถึงม .6 เลย ที่ไทยของเราม .3 เรียนที่หาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ม .4 ถึงม .6 เรียนที่เตรียม เราได้เกรดเฉลี่ย 4.00 แต่เราขอบอกก่อนว่า คือในไทยถ้าสมมติสมัครจากไทย ถ้าไม่ใช่โรงเรียนอินเตอร์ มหาลัยจะไม่รู้ว่าเกรดที่โรงเรียนเราได้ 4.00 เนี่ยคือได้ง่ายหรือว่าได้ยาก คือถ้าสมมติเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะได้เกรดยากแล้วเราได้ 4.00 มันก็คือแปลว่าเราเก่งใช้ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนที่ได้เกรดง่ายแล้วเราได้ 4.00 คือมันก็เหมือนเสมอตัว มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าว้าวขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับโรงเรียนไทยเนี่ยคือมหาลัยอเมริกาคือเขาไม่คุ้นเลยกับระบบการให้เกรดโรงเรียนไทย เพราะฉะนั้นเขาก็จะกะไม่ได้ว่า 4.00 ที่ว่านี่มันคือดีหรือไม่ดี หรือว่าได้ 3.8 เนี่ย เขาอาจจะคิดว่าเออคุณอาจจะอยู่โรงเรียนที่มันให้เกรดยากแล้วคุณได้ 3.8 ก็ถือว่าคุณค่อนข้าง impressive แล้วนะ หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าอ้าว 3.8 นี่คือไม่เก่งหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันจะบอกไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าสมัครไปจากไทย แต่ว่าคือเกรดมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างอะเนาะ อย่างที่เราบอกไปตอนคลิป Harvard เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าเราได้เกรดน้อยแล้วเราจะใจแป้วเลยว่าไม่ใช่ว่าเราสมัครจากไทยเราจะใจแป้วเลยว่าจะไม่ได้ เพราะว่าก็เราก็รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็รุ่นเดียวกันนี่แหละที่สมัครจากเตรียมอุดมสมัครจากไทยไปแล้วก็ได้กันเนาะ ต่อไปก็เป็นเกรดที่อเมริกาค่ะ แล้วก็ได้ 4.00 เหมือนกันสำหรับเกรดที่อเมริกาการจะได้ 4.00 คือต้องได้คะแนน 93 เป็นต้นไปเนาะ มันก็จะถือว่าแบบได้ยากกว่าของไทย แล้วการบ้านก็จะเป็นเขียนเยอะหน่อย แต่ว่าเหมือนอาจารย์ก็ให้คะแนนไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับโรงเรียนเรานะ แต่ว่าโรงเรียนอื่นเราก็คิดว่าแบบไม่น่าจะต่างกันมาก ทีนี้ของอเมริกาก็อย่างที่เราบอกว่ามหาลัยเขาก็จะคุ้นชินหน่อยว่าเด็กที่สมัครจากโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้ให้เกรดง่ายหรือยาก ถ้าโรงเรียนเป็นโรงเรียนแบบโอ้โหอันดับติด top 10 ของอเมริกา แล้วได้เกรด 4.00 นี่คือก็ค่อนข้าง impressive เลย หรือว่าได้เกรดอาจจะมากกว่า 4 ปีเพราะลงคลาส AP อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้าง impressive แล้วก็เรื่อง Prep School เดี๋ยวเราจะพูดถึงละเอียดละเอียดอีกทีในคลิปถัดๆไปเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องรางวัลกันบ้าง ตัวรางวัลอ่ะก็นับตั้งแต่ม.3 ถึงม.6 เหมือนกัน แล้วก็ จะมีให้เขียนได้ 5 อันดับ เขาก็จะมีให้บอกชื่อรางวัล แล้วก็ให้บอกระดับว่าเป็นแบบ international national regional หรือว่าระดับโรงเรียน แล้วก็ถามว่าได้รับรางวัลนี้ตอนมไหน เราก็ใส่ผลงานตามที่เราคิดว่ามันสำคัญกับเรามากที่สุด หรือว่าเราใช้เวลากับมันมากที่สุดในการจะได้รางวัลนี้มาเนาะ รางวัลแรกเราก็ใส่เหรียญทองเคมีโอลิมปิกระหว่างประเทศที่เราได้ตอนม.6 แล้วก็รางวัลที่2เราก็ใส่เหรียญเงินเคมีโอลิมปิกระหว่างประเทศแล้วได้ตอนม.5 รางวัลที่3คือเราใส่ทุนคิงไป ซึ่งก็เราก็เขียนว่าได้ตอนม.6 แล้วก็รางวัลที่4เราก็ ใส่เหรียญเงินวิทยาศาสตร์โอลิมปิกม.ต้น หรือว่า IJSO ตอนม.3 แล้วก็รางวัลสุดท้ายเหมือนเราเคยได้รางวัลเยาวชนแห่งชาติอะไรสักอย่างตอนม.5 เราก็จำชื่อชัดๆไม่ได้ ก็ประมาณนี้ค่ะ 5 รางวัลของเรา คือเราก็เน้นเป็น international กับ national นะ แต่ว่าถ้าใครมีรางวัลแบบระดับ national เยอะๆ ก็ใส่ national เยอะๆมาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบ international ถึงจะได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่เกี่ยวเนาะ คือมันก็มีหลายอย่างประกอบกันอย่างที่เราบอก ซึ่งรางวัลพวกนี้ไม่ต้องแนบเกียรติบัตรนะ คือไม่ต้องอัปโหลดเกียรติบัตรอะไร แค่เขียน คำบรรยายแล้วก็เขียนระดับชั้นระดับการแข่งขันอย่างที่เราบอกไปนั่นเอง ต่อไปคือ extracurricular activity นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกัน เราก็ใส่อันที่เรารู้สึกเรามี commitment กับมันมากสุด ขึ้นก่อน แล้ว เว็บอะก็จะให้กรอกพวกแบบจำนวนชั่วโมงต่อสัปดาห์ที่เราทำอันนี้จำนวนสัปดาห์ต่อปีที่เราใช้เวลากับกิจกรรมนี้ แล้วก็ให้ใส่คำอธิบายน่าจะประมาณ 150 ตัวอักษร กิจกรรมนี้ก็ใส่ได้ไม่เกิน 10 กิจกรรมนะ ตัวเราใส่ไป 9 เพราะว่าจริงๆแล้วกิจกรรมเรามีไม่ได้เยอะในม.ปลาย แล้วก็ ถ้าหลังจากฟังของที่เราพูดอ่ะ จะรู้เลยว่าเรากิจกรรมแบบ เหมือนเน้นหนักไปทางเคมีมากๆ ซึ่งเรารู้สึกว่า ถ้าเรากลับไปวางแผนได้ เราจะวางแผนให้มันมีกิจกรรมที่มันรอบด้านกว่านี้นิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็ผ่านแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ กิจกรรมแรกของเราคือ Lab Assistant ก็คือช่วงนั้นอะเป็นช่วงหลังเราจบม.6 เราก็กลับไปจังหวัดตัวเอง แล้วทีนี้เราก็ติดต่ออาจารย์มหาลัย อาจารย์วิชาเคมี ของมหาลัยแถวบ้านเราไป แล้วเขาก็ รับเราไป ก็ให้ไปเป็นเหมือนช่วยทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะสอนพวก skill lab พวก เราให้ลองสังเคราะห์สาร ให้ลองตกผลึกสารแบบใช้วิธีที่เราไม่เคยเรียนในค่ายเคมีอะไรอย่างงี้ ก็เขียนอธิบายไปประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่2คือจะเป็น community service คือเราทำคอร์สตะลุยโจทย์เคมี9วิชาสามัญ แล้วก็แบบให้ฟรีกับลูกหลานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ที่เป็นด่านหน้าโควิดอะไรอย่างเงี้ย ของเจ้าหน้าที่ทุกแผนกเลย แล้วก็ ขายคอร์สในราคาถูกให้แบบคนอื่นที่ไม่ตกอยู่ใน category ลูกหลานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เพื่อระดมทุน แล้วจากการระดมทุนเราก็สามารถเอาไปใช้ เหมือนแจกข้าวสารกับไข่ไก่ให้ 900 ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในจังหวัดเราค่ะ อันนี้ก็ทำช่วงหลังจบม.6 ช่วงเดียวกับช่วงทำแลบเหมือนกัน อย่างที่ 3 คือเราเป็น head วิชาชีวะตอนทำหนังสือช่วงม.4 ทำหนังสือเตรียมสอบม.4 แล้วก็ข้อที่ 4 คือ เราเป็น head วิชาเคมีของการแข่งขันตำโซ่ การแข่งขันตำโซ่ก็คือการแข่งขัน เหมือนแบบวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ระหว่างโรงเรียนอ่ะ ก็จะแบ่งเป็นวิชาวิชา เราเป็น head วิชาเคมี เราก็จะเป็นคนพวกแบบออกข้อสอบ แล้วก็คุมสอบ เป็นผู้ดำเนินรายการตอนสอบตอบคำถามรอบ2อะไรเงี้ย ก็แบบจัดการ ดูภาพรวมของการแข่งขันทั้งหมด แล้วก็เป็นคนออกข้อสอบด้วย แล้วก็ข้อ 5 คือเราเป็น head พาเหรดระเบียบ ของสีเราตอนกีฬาสีค่ะ อันนี้ทำตอนม.5 แล้วก็ข้อ 6 เป็น head วิชาเคมีในชมรมที่โรงเรียน ก็ทำตอนม.5 เหมือนกัน แล้วก็ข้อ 7 คือเราใส่ไปว่าเราเต้น แต่ว่าเขียนว่าเป็นแบบ amateur นะ ก็คือเป็นมือสมัครเล่นอะก็แบบเต้นเป็น hobby เฉยๆ แล้วก็ข้อ 8 เราใส่ไปว่าเข้าค่ายสสวท คือค่ายโอลิมปิก เราเข้าช่วงปิดเทอมม.4 ม.5 แล้วก็มีช่วงม.6 ด้วยนิดหน่อย แล้วก็ข้อ 9 ข้อสุดท้ายคือเราใส่ไปว่าเราเข้าร่วมโปรแกรมซัมเมอร์ของนักเรียนทุน คือข้อ 7 8 9 คือมันเป็นแบบตัวฟิลเลอร์ คือเราไม่มีอะไรจะใส่แล้วจริงๆ เราก็เลยใส่แบบทุกอย่างที่เราคิดที่เรานึกออกลงไป ใช่ ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือแบบกิจกรรมอย่างที่เราบอกแล้วเราไม่ได้วางแผนไว้ เราคิดว่าถ้าวางแผนดีๆกว่านี้มันจะได้โปรไฟล์ที่ดีกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ ผ่านมาแล้ว ซึ่งมันก็เลยทำให้แบบถ้าใครเริ่มที่ม.4 ม.5 มันจะทำให้เราเห็นภาพมากกว่าว่าเรา มีกิจกรรมอะไรแล้วบ้าง เราชอบอะไร เราอยากทำกิจกรรมอันไหน เราต้องทำกิจกรรมอันไหนเพื่อให้โปรไฟล์มันดูรอบด้านมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ต้องกรอกด้วยนะ ก็จะเป็นคลาสที่เราลงอยู่ตอนนี้ หรือว่าคลาสที่เราลงตั้งแต่ม.3 มานั่นแหละ คือตั้งแต่ม.3 มาเราก็จะกรอกเกรดว่าแบบเราลงวิชานี้ วิชานี้ได้เกรดเท่าไหร่ ก็แบบแจกแจงไป ของไทยมีเป็น10วิชา ก็ต้องแบบใส่ทีละวิชาเลย ค่อนข้างเหนื่อยอ่ะ เหมือนมันไม่ได้เป็นงานที่ยาก แต่ว่าเป็นงานที่ เหนื่อยมาก <laughs> รู้สึกมันเหนื่อยที่สุดใน process อะ <laughs> ก็คลาสที่เราลงอ่ะ เราจะพูดถึงคลาสที่เราลงที่ prep school นะ มันก็จะแล้วแต่ระบบของโรงเรียนด้วย บางโรงเรียนก็จะเป็นระบบแบบ3เทอม บางโรงเรียนก็จะเป็น2เทอม ซึ่งของ prep school เราอะปกติจะเป็นแบบ3เทอม ก็คือลงได้ปีละ 5-6 วิชา แล้วก็ 5-6 วิชานี้คือเรียนตลอดปีเลย ส่วนปีนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบออนไลน์ คือมันจะเปลี่ยนเป็น 2 เทอมแทน แล้ว แต่ละเทอมอ่ะมันจะให้เรียนได้แค่ 2-3 วิชาเท่านั้น แล้วไอ้2-3 วิชานี้ก็คือเรียนจบในเทอมเลย คือ เรียนเทอมเดียวจบ แล้วอีกเทอมหนึ่งก็ไปเปลี่ยนเป็นอีกวิชาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดว่ามันค่อนข้างเสียเปรียบสำหรับเรา เพราะว่า ตอนที่ส่งแอปพลิเคชันของเราอ่ะมันยังไม่จบเทอม fall ยังไม่จบเทอมแรกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่มีเกรดไปให้เขาดูเลยว่าที่เราเรียน prep school เราได้เกรดเท่าไหร่ แล้ว ทีนี้ ตอนเทอมแรกที่เราลงอ่ะแทนที่จะได้ลง 5-6 วิชา เราได้ลงแค่ 3 วิชา มันก็ยิ่งดูน้อยไปอีก เราก็ได้แต่ทำใจว่าแบบ <laughs> อาจจะมีคนที่โดนแบบเราหมายถึงอาจจะมีคนที่โรงเรียนก็เปลี่ยนระบบเป็น 2 เทอม ต้องเจอลงแค่2 2-3 วิชาแบบเรา มาดูที่คอร์สที่เราลงเรียนกันบ้างสำหรับโรงเรียนเราอ่ะจะมี requirement 5 คอร์ส คอร์สแรกก็คือเป็นวิชาอังกฤษ คอร์สที่ 2 ก็คือเป็น US History แล้วก็อีก 3 คอร์สที่เหลือเป็นฝั่ง STEM คือเป็นวิทย์หรือว่าคณิต ซึ่งโรงเรียนก็จะกำหนดให้มันต้องเป็นวิทย์1วิชาคณิต1วิชา ส่วนวิชาที่เหลือจะเป็นวิทย์หรือคณิตก็ได้ โดยที่นักเรียนอเมริกาส่วนใหญ่อะแล้วก็นักเรียนทุนรัฐบาลเองก็จะลงคลาส AP กัน เพราะว่าคลาส AP มันเป็นคลาสที่เรียกว่า อะไร tier สูงสุดอะเป็นแบบคอร์สระดับสูงสุด มันก็จะถือว่าดูดีในสายตามหาลัย ส่วนตัวเราอะคือ advisor เรา แนะนำว่า เหมือนจากพอร์ตเราจากโปรไฟล์เราอะมันเคมีแบบแนววิทย์อะมันค่อนข้าง strong แล้วก็แบบเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าเราค่อนข้างโอเคทางวิทย์ เพราะฉะนั้นวิชาฝั่งวิทย์อะเราไม่ต้องลงพวก AP ก็ได้ แต่ว่าให้ไปลงคลาสที่เราสนใจแทน เราก็เลยไปลง Design Thinking honors กับ Wildlife Biology คือตัว Wildlife Biology มันจะเป็นเหมือน ถ้าให้เทียบระดับคอร์ส มันก็จะเป็นระดับคอร์สวิชาชีวะธรรมดา มันจะไม่ใช่ระดับเดียวกับ มันจะไม่ใช่ระดับเดียวกับ AP Bio อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนื้อหาก็จะไม่เข้มข้นเท่า แล้วก็มันก็จะดูเป็นคอร์สแบบระดับล่างกว่า แต่ว่าเราก็ลงไปเพราะว่าเราช่วงนั้นเราสนใจเรื่องสัตว์ อยากแบบรู้เรื่องสัตว์มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งสองวิชาเนี้ยเหมือน advisor เราก็บอกว่าโรงเรียนอื่นมันไม่ค่อยมีวิชาแนวนี้นะ มันจะไม่ค่อยมีวิชาแนว design thinking แล้วก็ไม่มีวิชาแนวแบบศึกษาเรื่องสัตว์ มันก็เลยอาจจะ ถือว่าแบบดูแปลกตา ในแอปพลิเคชันนิดหนึ่ง ส่วนวิชาคณิตเราลง AP Statistics ไปเพราะว่าเราก็อยากลองดูว่าคอร์สระดับ AP เป็นยังไง วิชาอังกฤษเราก็ลงเป็นวิชาที่ชื่อ Anti-Hero in Literature ก็จะให้อ่านพวกเหมือนวรรณกรรมต่างๆ ทั้งนิยายทั้งบทละครเวทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่มีร่วมกันคือเหมือนตัวเอกใน วรรณกรรมพวกนี้มันจะ แบบว่า ไม่ค่อยเหมือนพระเอกทั่วไปไม่ค่อยมีความแบบฮีโร่ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ US History เป็นวิชาบังคับอยู่แล้ว แล้วพอ transcript ออกเราจะต้องส่งใบเกรดตามไปให้ Harvard ด้วย เพราะว่า Harvard เขา require ใบเกรดของทั้งเทอม1แล้วก็เทอม2 เราเห็นจากใน letter of acceptance ของ Harvard อะเขาก็บอกว่า เหมือนเขามีสิทธิ์ที่จะถอน offer of admission คือจะไม่ให้ offer of admission เราแล้วได้ ถ้าสมมติว่า academic performance เราตก แบบถ้า academic performance เราไม่ดีเท่าของเทอมแรกอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็แปลว่าพอเทอม2เราก็ต้องตั้งใจเรียนเท่าเดิม คือจะเทไม่ได้ เหมือนของไทยบางคนอาจจะแบบบางมหาลัยอาจจะไม่ได้ใช้เกรดของทั้ง 6 เทอมก็อาจจะเทได้ แต่ว่าของอเมริกาก็ไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็มีไม่กี่อย่างเนาะ เราก็พูดถึงเรื่อง stats ค่ะ พวกคะแนนสอบไป แล้วก็คลาสที่เราลง แล้วก็พวกกิจกรรมกับรางวัลที่เราใส่ลงไปในแอปพลิเคชันเรานะคะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรว่าเหมือนเตรียมยังไง อยากให้ทำคลิปเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกมาได้ด้านล่างนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ